ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไก่ขอทาน
คืองานศิลปะ
โอ้ นี่บอกว่าไก่บ้านไก่ไทยฮะตับดีมาก
คนหัวครัว โอเคชื่อ ชะ เดี๋ยววันนี้นะครับรายการของคนหลงรถเราจะมารีวิวรถคันใหม่ของผม ขายเฟอร์เพื่อซื้อคันนี้ <laughs> พูดเล่นนะครับโอเควันนี้เราก็เอาจริงๆเรา fail มาจากคลิปอื่นเลยมาที่สถานที่นี้ก็คือสวนแปลงผักเล็กๆของนิชดาธานีนั่นเองก็พื้นที่ประมาณสิบเอ็ดไร่ปลูกชนิดพันธุ์ผักอยู่ประมาณสามสิบกว่าชนิดเอง นะครับอันนี้เราไม่ได้อวดวันนี้เนี่ยที่เรากลับมาที่เนี่ยเพราะว่าเรามีปัญหาระบบที่เราเซตไว้นิดหน่อยคือเรามี Alien Species บุกที่สวนผักเรานะครับเราจะต้องทำการกำจัดนั่นเองนั่นก็คือคนแคระ <laughs> เอาพี่พลอยสวัสดีครับ
อะไรคือ alien species บุกอะไร
<laughs> แซวแซววันนี้เราชวนพี่พลอยมาเพราะว่าคุยไว้นานแล้วว่าเอ้ยพี่พลอยอ่ะก็ชอบทำอาหารเด็ดผักสวนครัวก็เลยเผื่อมาดูผลิตภัณฑ์ที่นี่เผื่อจะเกิดไอเดียอะไรกันแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ไปดูอีกหนึ่งอย่างถ้าใครเคยย้อนกลับไปประมาณ เน็ตจำได้ปะวะเมื่อไหร่เกือบสองปีเกือบสองปีแล้วนะครับประมาณมิถุนาของ ของของปีปีอะไรปี สองพันสิบแปด นะครับเราเคยมาที่นี่โอเคเข้าเรื่องเลยดีกว่าอันนี้แหละคือไก่ต๊อกกินนี่ฟาวนะครับเป็นตระกูลไก่ป่าที่ต้นกำเนิดเนี่ยมาจากแอฟริกามีทั่วไปออกไข่ง่ายเติบโตง่ายค่อนข้างทนต่อโรคแต่ตอนนี้ ล่าสุดคุยกับคุณนิดผู้ดูแลสวนด้วยเนี่ยก็เฮ้ยปริมาณเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรมามันค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่าตอนนั้นเราทำไก่อบฟางเดี๋ยววันนี้เราใช้พี่พลอยช่วยเลือกมาสักหนึ่งตัวเลือกมาสักหนึ่งตัว พี่พลอยมี welcome drink
โอ้ยขอบคุณมากค่ะโอ
โอ้้ยเฮ้ยเท่ว่ะ
เฮ้ยหอมหวานมากเลยค่ะ
อ่ะ
แต่ตั้มเข้าไปเลยนะพี่จะไปเก็บผัก
เอาเอางี้ถ้าอย่างนั้นเราจะทำสิ่งที่เราถนัดมากที่สุด ในตัวแทนรายการ คือการใช้คนอื่นทำงานก็
มีเพชฌฆาตส่วนตัว
<laughs> ไปไหนแล้วไม่รู้
อ่า สาระเรื่องของเราอ่ะนะครับเชฟโจ้ขอที่มาของ
お前はもう死んでいる。何？
ไก่ต๊อกอีกเดี๋ยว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 
ขอที่มาของไก่ต๊อกหน่อย
จริงๆที่มาของมันคือมันเป็นไก่ที่มันเชื่องช้านิดนึงใช่เขาก็เลยแบบมันค่อยๆไปทีละหน่อยเขาเลยต๊อก
ครับ
ต๊อกกลายเป็นไก่ต๊อก
โอเคครับขอบคุณมากครับเชฟโจ้
แล้ว ถ้าเกิดว่ามันโตเต็มวัยเนี่ย แปดถึงเก้ามันจะดีที่สุดใช่ไหมคะ
ทำไมอะพี่
ก็มันมันจะได้ป๊อกไงคะ
นั่นมันต๊อกพี่
อ๋อ
ไก่ต๊อกเออนี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ทันเออนี่
เอา
โอเคงั้นเชฟโจ้จับไก่ต๊อก
นี่
เชฟโจ้จะเปิดตัวผู้ช่วยไหม
เฮ้ยเอาตัวนี้ดิ
ช้าๆถ้าโจ้จ๋า น้องต้องเข้าช้าๆมันจะไม่ติดแล้วถ้าจะปุ๊บถ้าน้องปุ๊บเข้าไปจะ
ใครทำกับน้องอย่างนี้อ่ะ โอ้ย
ตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียครับคุณนิด
ถ้าเวลาตัวผู้ตัวเมียต้องฟังจากเสียงร้อง
อ๋อเหรอ
จะเสียงแหลมเสียงดัง
อ๋อเหรออันนี้ความรู้ใหม่อ๋อวิธีที่ดูไก่
เดี๋ยวเราจะให้พี่นุทำการให้ดูเป็นตัวอย่าง
ต๊อกง่ายที่สุดเนี่ยคือดูจากเสียงเขามีกระโปรงมีอะไรให้เราเห็นดูไหมหรือไม่ไม่รู้ดิ ก็พวกเรื่องอวัยวะไงทำไมผมถามพี่ผมผิดตรงไหนผมไม่ได้ทะลึ่งตึงตังนะผมถามด้วยความอยากจะรู้จริงๆอ่ะงั้นแล้วตรงตัวนี้นี่ได้ไหม
พี่ฟังจากเสียง แต่ว่าดูจากสภาพน่าจะเป็นตัวผู้ตัวผู้จะค่อนข้างใหญ่
จะเอาตัวนี้ไหมหรือจะเปลี่ยนตัว
เนาะเปลี่ยนไหม
ทำไมผอม
เออตัวใหญ่ๆไหม
มันดูแบบแห้ง
โอเคงั้นเชฟโจ้ยังไม่ถูกใจเปลี่ยนตัว
ๆครับ
ข้อมูลไม่สุดแล้วมันก็จะ
เอาโจ้
ก็เบาๆดิ
ทีละสาวเลย
เคยได้ยินแต่คนจับปลาสองมืออันนี้คือเชฟโจ้จับไก่สองมือนะครับเอาไป
เลือกได้เลยทีนี้เอาตัวไหนดี
เอามาทำไม
ไอไก่สามหัวเงยไม่เลือกตัวใหญ่ๆไปอะ
เชฟโจ้จะเปิดตัวผู้ช่วยไหมจะได้จับตัวใหญ่ได้
เอาไหม
เรามีผู้เชี่ยวชาญเรื่องการจับไก่อยู่อีกคนหนึ่ง
เอามีผู้เชี่ยวชาญด้วย
มีผู้เชี่ยวชาญด้วย
ขอขอเบิกตัวหน่อยพี่เท่านั้น
เปิดตัวผู้เชี่ยวชาญหน่อย
ก็คือพี่ตั้มเหรอครับ
มึงอะเข้าไปเลย เปิดตัวยังไม่มีเลยสู่แอลเหรอ สู่แอลเอลยังมีฉายาเลยไหนไหนอธิบายทฤษฎีในการจับไก่ก่อน
เอ่อ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เราก่อนอะ
ก็เลือกตัวตัวโต
เอาบอกว่าเล่าก่อนเติมกันดิ พูดเล่น
เลือกตัวบวบไว้ก่อนครับมองมองตัวใหญ่ไว้ก่อนครับผม
อ่า อวบ ชอบอวบ
ใช่ครับชอบบวบ
โอเคต้องขาวไหม
ไม่ต้องขาวก็ได้ครับขอแค่ผิวดีครับผม
โอเคครับผม พูดถึงไก่เหรอครับ
ครับผมไก่ครับ
โอเคครับไปขอตัวผู้ที่ตัวใหญ่ๆที่ไปบูลลี่ชาวบ้านนะ อย่างนี้เสียงอย่างนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ อ๋อนี่ตัวเมีย งั้นตัวเมียปล่อยตัวเมียปล่อยนะครับ
ทำสักตัวเลยเพราะฉะนั้นแอลจะทำทุกตัวเลยไม่รู้ตัวไหน
ตัวนี้ได้นะ
มีนมไหมมีนมไหม <laughs> ตัวเมียตัวเมียตัวผู้
นี่ได้ครับตัวนี้ได้
ตัวนี้ได้นะโอเคงั้นตัวนี้แล้วกันงั้นเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญก็ จับไก่สองมือทั้งสองช่วยกันทำการปลิดชีวิตอย่างทรมานน้อยที่สุดวันนี้เรามีคำแนะนำเมนูพิเศษมาจากนักร้องชื่อดังฉายาเขาคือผัวพี่พลอยนะครับอ่า
อ้าว อันนั้นไม่ใช่ฉายาอันนั้นชื่อจริงค่ะ
<laughs> อันนั้นคือความจริงใช่ไหม
ชื่อจริงค่ะ
อ่าพี่ปาล์มพี่ปาล์มวง Instinct นะครับพี่ปาล์มแนะนำมาว่าทำเมนูอะไรดีครับ
อ่าเมนูนั้นก็คือมีชื่อว่า ไก่ขอทานไม่อีกชื่อเรียกว่าไก่ยาจก เมนูนี้มันเป็นเมนูดั้งเดิมโบราณโบราณของจีน
อ่า
เมนูที่ทำยากแต่ว่าคลาสสิก เรื่องเล่าเมื่อก่อนเหมือนจะจำได้ว่าเขาใช้ไก่อะเอามาทำในวิธีที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบยาจก
มาเรื่องเล่า
โดยการที่หลักๆเมนๆเลยอะเขาจะใช้ดินเหนียวอะมาพอกไก่แล้วเอาไปย่าง แต่เหมือนถ้าจำไม่ผิดก็เหมือนกับแบบอ่ามันอร่อยมากจนแบบจักรพรรดิมาขอกินอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ามีเทคนิคในการทำพิถีพิถันและใช้เวลา ซึ่งพิถีพิถันก็ได้วะ ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วมันจะต้องห่อด้วยใบบัว
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็ค่อยเอาดินเหนียวมาห่อแล้วข้างในอ่ะยัดไส้ด้วยแปะกงแปะกล้วยอ่ะคือมันวิธีการทำอ่ะห่อด้วยดินเหนียวแล้วไปเผาอ่ะมันดูจะแบบมันจะดูเป็นของแบบเหมือนเหมือนยาจกกินไงแต่ข้างในอ่ะเป็นแบบอาหารแบบจักรพรรดิหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามา อ่าไร่สิบเอ็ดไร่ของตั้มมี่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลองหาสมุนไพรว่าอันไหนเอามาใช้แทนใบบัวแทนของที่จะยัดข้างในตัวไก่ได้บ้าง
ครับ โอเคครับงั้นก่อนพระอาทิตย์ตกดินเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีเวลากินเหล้าเมนูตามมีตามเกิดสำหรับคลิปที่ตามมีตามเกิดเหมือนกันโอเคไปก่อนแดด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 ก่อนแดดหมดไปดีกว่าครับ
ก่อนแต๊ดแดด
เอาไปมูฟ สิ่งที่เป็นเรียลิตี้ก็ธรรมชาติที่สุดของจะเอาจิ้มหน้าผมกันไม่ได้ <laughs> ของการทำงานของซูเปอร์พลอยคือเขาไม่รออะไรทั้งสิ้นกล้องยังไม่พร้อมทีมงานไม่พร้อมไอ้เน็ตมึงช้าเนี่ยพี่สาวกูเด็ดไปกี่อย่างแล้วเนี่ยพี่พลอยตอนนี้พี่พลอยเก็บอะไรได้แล้วมั่ง
ตอนนี้เก็บได้แล้วคือใบบอนสูตรดั้งเดิมเขาอาจจะมีแบบว่าสุดยอดแบบว่า เขาเรียกอะไรวัตถุดิบไฮโซพวกแปะก๊วยใจเย็นๆ
โอ้ ยังนะยังนะ
มีขึ้นช่ายมีต้นหอม
จริงๆอ่ะ อ่าจีจูฉ่ายอะไรพวกนั้นมีไหมคะ
ไม่ไม่มีค่ะ มีแต่ผักชีขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอม
ก็บอกว่ามีสิ <laughs> ก็คือ
<laughs> มีโรสแมรี่ค่ะ
อันอันนี้
นี่
จะกลายเป็นแบบ ไก่อบฟางไปเลย
จากว่า
เราใช้สิ่งที่มันมีอยู่ในสวนผักอันงอกงามของตั้มนี่ไงโหผักชีสวยมากเลยอ่ะเนี่ยเรามัดเป็นกำแล้วก็ใส่ไปในตัวไก่
อ่าก็คือเป็นความ
ได้
เพื่อเพิ่มความหอมตกลงมันเป็นผักชีหรือมันเป็นหอมคะ
ได้ครับ
มันเป็นผักชีค่ะแต่มีกลิ่นหอมค่ะ
เอ๊ะกลิ่นหอมงั้นถ้าเราเอาไปหั่นเนี่ยเราจะแสบตาไหมครับ
ค่ะ
ครับผมเออจะคุยรู้เรื่องไหมวันนี้
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เราทางด่วนชิวๆเว้ย
อ่าแต่เมื่อกี้แซวไปเฉยๆเพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับถ้ามาแถวนี้มันมีต้นไม้เยอะมันสามารถดูดอ่าไนโตรเจนแล้วก็
คัดกรองแล้ว
อ่าคาร์บอนไดออกไซด์อ่าแล้วก็เรียกว่าดูดฝุ่นออกไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าซื้อบ้านอยู่นิชดาธานีเนี่ยครับก็จะเรียกว่ามี Air Quality Index แค่ครึ่งของในเมือง
รับประกันเลยว่าแถวเนี้ย พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่มีนะคะ แล้วเอาใบเตยไปเผื่อไว้ยัดข้างในไก่กันคาวนิดนึงนะคะ
พอไหมคะ
พอค่ะ
โอเค
กลิ่นดีมากนี่แนะนำต้นนี้เลยสร้างบ้านไว้นะแล้วพี่
บ้านใช่ไหม
พี่จะมานั่งเฝ้าให้ แน่นอนเอ้ยต้นอย่างนี้
สักพักพี่พลอยเมาตก
เฮ้ยใฝ่ฝันอยากมีบ้านต้นไม้มากเลยไงจริงๆโอเค
เราต้องใช้ผักอะไรอีกไหมครับเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้พอประมาณนี้ก่อนเพราะว่าเราจะเด็ดหรือว่าเราจะตัดเท่ากับที่เราจะใช้
อืม
แต่ถ้ามันไม่พอใช้เราสามารถที่จะมาเอาได้ตลอดเวลาเพราะมันอยู่แค่แถวนี้เอง
อืม
แต่ว่าตอนนี้เขามาแล้ว
อ่าเขาก็ไปดูก็ไปดู step การทำไก่เขาก่อนดีกว่า Nichadatani, the expatriate town of Bangkok. เป็นไงบ้างครับทีม B ไก่เป็นยังไงบ้าง
กำลังอืมครับ
โอเคแล้วเราทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวเราก็ทำการยัดข้างในมัน
หม้อน้ำไปไหนแล้ว พี่โจ้เอาไป
ล้าง
แล้วเชฟโจ้จะทำอะไรครับ
ก็ไป กลับบ้าน
โอเค มางั้นเรามา wrap up เทปกัน
ยังพี่ <laughs> ยังไม่ได้ทำเลย
โอ้แต่ตับเขาดูดีมากเลยนะ
ตับไก่เหรอพี่
อ่าตับตับพี่มั้งตับพี่ดูไม่ดีแล้วล่ะ เนี่ยตับเขาดูแบบเขาเรียกอะไรอ่ะน่าจะแบบหวานมันฉันคือเธอแบบ
เออแต่ตับดูดีจริงอะ
ดูดูสุขภาพดีอ่ะ
นะเราจะสังเกตได้ว่า
อ่ามันไม่
จากจากธรรมชาติอะมันมันจะไม่
ไม่เยอะแล้วก็เป็นสีเหลืองแล้วก็แบบว่า
อ่า จะไม่ขาวเนาะอืม
เออดูแบบเหมือนได้ออกกำลังกายเหมือนมันธรรมชาติจริง
นั่นคืออย่างปลาเนี่ยเรามีเรามีข้อเปรียบเทียบให้เห็นเยอะเพราะเรายังกินปลาจากธรรมชาติเยอะแต่ไก่จากธรรมชาติเนี่ยเรียกว่าใครอยู่ ในกรุงเทพเนี่ยแทบจะแทบจะไม่ค่อยมีโอกาสกินเลยเนาะโดยปกติแล้วอ่ะเราจะได้กินแต่ไก่ที่มาจากฟาร์มงั้น step ต่อไปในการทำไก่ยาจกนี่คือยังไงครับ
เดี๋ยวเราเอาเนี่ยให้พี่เขาเอาดีไซน์เลยว่าเดี๋ยวเราจะเอาอะไรใส่ยัดข้างในมัน
ตอนนี้ เห็ด แห้ง มันคือเห็ดหอมแห้งถูกไหม
ใช่ครับ
เห็ดหอมแห้งเผือกแล้วก็มันแล้วก็มันม่วงแล้วก็เต่าเรียบร้อยแล้วถึงเวลาขึ้นซอสเดี๋ยวก่อนคนคิดสูตรไปไหนเนี่ย หายละพี่พลอยพี่พลอยออกมาได้แล้ว อ๋อไม่อยู่นี่เหรอ อยู่ไหนวะพี่พลอย
ฮะเดินไปดูโน่นนี่ใจเย็น
ตอนนี้นะครับ พี่แอลเราก็กำลังพยายามจุดไฟก่อนที่เราจะขุดหลุม
ใจเย็น
ทำไก่ ยาจกใช่ไหมยาจก
ไก่ยาจกก็ได้ไก่ขอทาน
ไก่ขอทานดูเป็นเมนูที่เหมาะกับรายการเราดีอ่ะสไตล์จีนนะครับขอเติมน้ำมันหอยเข้าไปนิดหนึ่งแล้วกัน
อันใหญ่มาก
อ้าว กะ กะดูตามปริมาณสัดส่วน
นิดหน่อย
แทนที่มันจะผสมใส่ในกระมังนี้ไปเลยนะทีเดียว <laughs> เพราะเดี๋ยวก็ต้อง
อ๋ออันนี้เป็น เดี๋ยวแบ่งมาพี่ทาทาเนื้อไก่ส่วนหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็ยัดไส้อีกส่วนหนึ่ง
อ่าเขามี step ของเขา บอกแล้วเรื่องแถให้บอกเชฟโจ้ <laughs>
พลอยถ้าผมขอเชิญวัตถุดิบที่พลอยมา
อ่า
เราจะไม่ให้เห็นยี่ห้อนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์อะไรเรา อืม
เสฉวนมีความมัน
เฮ้ย
อืม
โอเคเลย
มันร้าย
ดีดี
ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบรสชาติของหม่าล่ามากๆอยู่แล้วนะครับอ่ะสาระนิดนึงแล้วกันหม่าล่าเนี่ยเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่เป็นอาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่อย่างที่ให้มิติรสชาติที่นักวิทยาศาสตร์กำลังถกกันอยู่ว่าจะเป็นมิติรสชาติที่หกมิติรสชาติที่หก นั่นก็คือรสชาติเมทัลลิกหรือรสชาติที่คล้ายๆกับมีความเหมือนเขาบอกเหมือนเรือยแบตเตอรี่อ่ะคือมันจะมีความชาเบาๆเหมือนพวกพริกเสฉวนดอกกะเพราหม่าล่าพวกนี้จะเติมได้ผมว่าพอใส่หม่าล่าเข้าไปเจอน้ำมันหอยปรุงแต่งรสชาติมีรสชาติสต๊อกหมูอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันทำให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมแล้วตรงนี้มันจะไปส่งเนื้อโปรตีนของไก่เนี่ยค่อนข้างดีมากอ่าโอเคอันนี้ใส่อะไรครับใบตอง
ใบเตย
เตยเตยเตย
ฝักมือขยำให้
อ๋อนี่เราใส่ข้างในไก่ไปด้วยเหรอครับ
ใช่ครับพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อตับเราก็ใส่ไปเห็นไหมเราใช้ทุกส่วนของเขาจริงๆนะครับเชือกมีสีมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผลกระทบต่อตัวไก่ตอนเราทานไหม
เอาจริงๆอ่ะพี่มันจะเป็นเชือกชนิดที่เขาไว้สำหรับมัดอาหารอยู่แล้ว
อ่าก็คืออันนี้เป็นเชือกฟู้ดเกรดนะครับเป็นเกรดที่ผ่านห้องทดลองเพื่อรับประกันมาแล้วว่าถูกสุขอนามัยในการทำอาหารสามารถทำกับอาหารและแดกได้
ชำรับ ได้
จบครับไม่ใช่ใบไม้ทุกใบที่จะสามารถนำมาประกอบอาหารได้ถูกไหมครับ
ใช่
อ่าเพราะบางทีเนี่ยเรา ใบไม้บางชนิดเนี่ยเราเอาไปห่ออาหารแล้วพอเจอความร้อนเข้าไปเนี่ยก็จะมียางมีสารพิษต่างๆที่ออกมาที่อาจจะทำให้อาหารเราทานไม่ได้อันนี้คือเราหามุมวางไก่
ต้องนอนอีกด้านไหมแล้วห่อง่ายกว่า
หน่อย
เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาคืนหัวหน้าเผ่าโดยการเอาไปผูกกับเครื่องงานโบ <laughs> มัดนี้มันก็ดูแบบดูเลอค่าขึ้นไปอีกแบบนะ
ใช่แล้ว
นะความจริงมันเป็น วิธีทำอาหารที่เรียกว่าธรรมชาติดั้งเดิมแต่กลับดูมีแบบ พิธีอ่ะครับผมโอเค
มาแล้ว
อันนี้ก็เป็นดินเหนียวที่
เหนียวจริง
<laughs> เดี๋ยวจริง
เหนียวจริง
ดินเหนียวที่พี่แอลเราไปขุดมาจาก สวนด้านหลังเราเนี่ยนะครับก็ใช้วัตถุดิบธรรมชาติเนี่ยแหละในการประยุกต์ทำอาหาร
เออเนี่ยค่อยๆปั้นอย่างเงี้ยเออเออเออใช่
อันนี้นี่เชฟโจ้นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะเคยทำเมนูนี้มาบ่อยเหรอครับ
ครั้งแรก
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับนะ
นี่ ประมาณสี่ทุ่มอ่ะจะสุกละ
<laughs> นี่นะ
เฮ้ยไฮโซว่ะอันเนี้ย
นี่
โอเค
นี่ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย
เจ๋ง
นี่
นี่
นี่ก็เรียบร้อยนะครับนี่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 แต่ว่า ธรรมดาโลกไม่จำผมจะต้องหาความยุ่งยากให้มัน
แน่จริงเขียนลายเซ็นตัวเองลงไปเลยปะ
ยากไปหน่อยยากไปหน่อยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเปียกมากอย่าเปียกมากโอเค
ยากเลย
อ๋อ มีสร้างลาย
อ่าเกล็ดปลา
อื ม
มันคืองานศิลปะ
แบบ
แต่ผมเลอะเทอะมากเลยพี่
<laughs> ศิลปะ โอเค ฝังดิน
ไปโลด
โอ้ยขนาดดีมากเลยอ่ะ
อ๋อดูดีว่า โอเคครับก็เอาถ่านลงไปก็เหมือนเดิมนะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหานิดหน่อยก็คือว่าตอนนี้นอกจากถ่ายภาพแสงจะไม่ค่อยสวยแล้วเนี่ยยุงจะรับประทานพวกเราก่อนที่เราจะได้รับประทานไก่กันเดี๋ยวเรามูฟไปเวเปอร์ก่อนนะกันเนาะแล้วเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักให้ทีมงานพักกินคงกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราเนี้ยไปเปิดกินกันโอเค
ได้
ถ้างั้นก็ไปรอ
ที่เปเปอร์ดีกว่า
ฝังก่อน
เปเปอร์แล้วพี่
โอเคฝังเลย อ้าว ทำไมกัน ทำไมกัน เดี๋ยว ซึ่งคนขโมยภาษีเอาเอา step ไอ้ป๊อปมาใช้ใช่ไหมเนี่ยขโมยภาษีไทยกับรถคุย แต่ไอ้ป๊อปเห็นนะ story แต่ละคนเห็นหมดละแล้วเดี๋ยวก่อนมาทำอะไรกันอยู่ ทำอะไร
เพิ่งมาทำงานพี่
เพิ่งมาทำงาน ตอนประมาณสองทุ่มใช่ไหมเดี๋ยวก่อนแล้วเราจะไม่ถ่ายไก่ก่อนเนี่ย
ถ่ายครับ
อบเสร็จตั้งนานแล้ว
ไก่
ไอ้
ไก่ เอาเสร็จแล้วเหรอพี่
ไก่ไง
อ๋อ ไม่ถ่ายไก่กัน
ไก่ อ่ะออก มันขำอะไรแล้ว
เสร็จแล้วเหรอพี่
ไปแล้วไปเสร็จตั้งนานแล้ว
เอา
ตั้งนานแล้ว อะไรพี่แอลเป็นไงมั่งหน้าตาวัตถุดิบ
ก็ได้ฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งเละ
<laughs>
ผมทำได้มีการงัดขึ้นจากหลุมครับผม
อ้าว ของใคร
ผมนี่แหละ
<laughs> มาเราเปิดตัววัตถุดิบดีกว่า อ้าว
เฮ้ย
พี่ปาล์มสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้ย
ับ อ้าว how's it going man
เอ้ย
ฝรั่งปลอมตัวปลอม <laughs> ดูเป็นอะไรวะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> กินดูดีนะ
พร้อม
ถือว่าสุกไวนะ
พี่รู้แล้วทำไมมันแตก
ทำไมครับ
ก็ถ้าตั้มไม่เสือกไปกระแดะที่แบบจะไปกรีดให้มันเป็นรูปเป็นรอยอ่ะ
อ๋อ อ๋อนี่มึงขี่ทำไมวะ
มันเป็นงานศิลปะพี่
เออ อ๋อเออว่ะ
ไม่ใช่คริสทุบ
three two
<laughs>
one แล้วแม่งมีลูกเจี๊ยบ
โอ้
โอ้
มันต้องกระเทาะออกเบาๆอ๋อมันมีชั้นอยู่มีอยู่มีอยู่
เออใบเฟิร์นแม่งแห้งหมด
ใบใบตองใบตอง
เอาใบตองใบตอง
ใบบอนมั่วไปเรื่อยเนี่ย
เออ
ว้าว
เฮ้ยช้ำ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 
ว้า ว
เฮ้ยมัน มันดูมันดูแบบเหมือน
หอมมาก
เฮ้ยแต่กลิ่นดีมากอะ
ใส่หม่าล่ากินดีสิ
อันนี้ยัดไส้ปะ
ยัดไส้นี่มี
ยัด
stuffing เน้นๆ
โย
มีไข่ด้วย
หอม stuffing
เยสโย
โอเค
อ่ะอ่ะอะไรจานเนี่ย
เอาวางบนจานดีกว่า
โอเค อ่า
อันนี้จะดินเยอะ
เยสโยไม่ธรรมดา
เฮ้ยโอเคอยู่โอเคอยู่ โอเคอยู่
เอามีดมาดิมีดมีด
เออมีครับอ่าโอ้ เฮ้ย actually ดูดีมากอะ
เย่
ดูไม่แห้งดูดิดูดีมากอ่ะ
แล้วมันเป็นกระต๊อบ
ให้เปิดประเดิมเลย
ให้เจ้าของบ้านก่อนดีกว่า
อ้าว
ระดับความเหนียวถือว่ามันเป็นไก่ธรรมชาตินะฮะมันก็จะมีความ
ไก่บ้านไก่ไทยฮะ
อืมมาคริสแจมเลย
เราชอบไก่แบบที่เหนียวเหนียวอย่างนี้นะเราว่ามันแบบมีความเป็นเนื้อไก่มันชัดเจนที่เหี้ย
อืม อืมดูดิมันหั่นตั้งนานไม่ได้แค่ชิ้นเดียวเลยโอ้จะกินก็ออกกล้องเลยสิ
อร่อยมาก
แหมจะเป็นพิธีกรซะหน่อยนี่แม่ง
เฮ้ย
แล้วเครื่องเทศข้างในที่ยัดกันไปอ่ะ
คือมาจากสวนหมดเลยเดี๋ยวก่อนแอลแอล
มันจะมีผสมกับกลิ่นดินเหนียวกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมันเสียดเสียดกันขึ้นมาแล้วมันดีอ่ะ
แอลมาชิมด้วยมาชิมด้วย มีส่วนร่วมในการทำก็ต้องมีส่วนร่วมในการกินไหนไหนลองหน่อยลองหน่อย
มันแบบ จะเรียกว่าเหนียวก็ไม่ใช่นะ มันมี มันมีเขาเรียกอะไรแรงต้าน
อืม
เออ ตัวไก่มันดึงดึงอ่ะ
มันสู้ฟันว่างั้นเขาเรียก
อืม
อืม
มันสู้ฟันเนี่ย
เฮ้ยเราชอบไก่อย่างนี้มาก
ไก่ที่มันชอบกินมากกินนี่ฟาวแล้วมันก็เอาไปใส่ในแบบเตาอบให้หนังเกรียมๆคือมันทำได้หลายอย่างแต่วันเนี้ยมันดี
มาชิมชิมให้กล้องดูดิ นี่ก็หนีกล้องเลยช่วยกันทำมาหากินหน่อยเร็วเป็นไงครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เด็ดมากครับ เด็ดมาก
เด็ดยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เด็ดมากผมชอบไก่แบบนี้เลย แบบเหมือนกินไก่บ้านนะครับ คิดถึงบ้านแล้วนะ
อ
อืม
ร่อย
เนี่ยเนี่ยกล้องซูมเข้ามาครับดูอยากให้เห็นข้างใน
ก็จะชิมนิดหน่อย
เดียวว่าจะทำอันนี้เนี่ย
เอา
ฮะใครอ่ะ บอกสิครับ
เออ
บอกสิครับ
เหมาะกับการอยู่ช่องนี้จริงๆระดับความขี้โม้ไม่แพ้ภรรยาเลย
บอกสิครับ
พี่ปาล์มครับพี่ปาล์มต้องให้เครดิตเขาต้องให้เครดิตเขามีเผือกครับมีเผือกมีพี่พลอยใส่อะไรไปมั่ง
มีเผือกมีมันแล้วก็มีอ่า
หอม
เครื่องอ่าเครื่องในไก่ ใบเตยหอมซอยผักชี
ไอพี่พลอยคำนี้พี่พลอยตามหาตับของตัวไก่อะครับ
โห
ดีมากไหม
ตับดีมาก
react เมื่อกี้นี่คือสุดยอดอะตับไก่ดีมาก
เออเครื่องในดีบอกแล้วเหมือนโฟกาเลย
อันนี้กูบอกเลยอันนี้อันนี้ไม่ใช่ปีกไก่
โอ้เหมือนโฟกาเลยอะ
อันนี้เป็นพ็อป อันนี้เป็นพ็อปที่เอาขึ้นมา
<laughs>
ใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นเข้า
ใจเย็น
สำหรับผมในฐานะคนที่ทำงานร้านอาหารทำร้านอาหารทำงานกับรสชาติเนี่ยมันดีดูมีความเรียบง่ายคือเราเอาทุกอย่างรังสรรค์มาจากธรรมชาติล้วนๆเลยเราไม่ได้ไปแปรสภาพมันจนเกินไปเราให้เอกลักษณ์ของเขาอะถูกดึงออกมาเนาะอันนี้เราอบประมาณกี่ชั่วโมงครับแอล
ๆอ่ะฮะ สาม
ประมาณสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงเนาะเออก็
แอตตีว่าสามมาดีกว่า
อ่าอันนี้ก็ผมว่าเรื่องระดับความร้อนของไฟระดับอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันไม่เหมือนเตาอบมันก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการอ่าทฤษฎีในระดับหนึ่งก็ลองดูถ้าจะเอาชัวร์ๆไม่แต่หนังหนังก็เจ๋งนะมันหนึบๆอ่ะ
โอเคไหม
โอเค เราจะได้หนีไปกินข้าวกันต่อนะครับอ่าในฐานะคนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเทปนี้เลยแล้วก็โผล่มาตอนจบเฉยๆมากินข้าวก็โดนดึงเข้ามาในเฟรมเนี่ยเราให้คริสเล่าประสบการณ์ก่อนแล้วกันเห็นว่าเห็นอาหารแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างว่าถ้าทำอันนี้ผมพูดเกริ่นไปก่อนในนี้ในเทปว่าเนี่ยมันมีความคล้ายๆกับวิธีทำไก่งวงสไตล์ Thanksgiving ซึ่งเป็นเทศกาลที่ชาวอเมริกันชอบเฉลิมฉลองมากเวลาเห็นการเอาวัตถุดิบบ้านๆมาทำแบบเป็นสไตล์บ้านๆนี้รู้สึกยังไงบ้าง
มันก็ทำคล้ายกับกับไก่งวงในในวัน Thanksgiving จริงแต่ว่าในพวกสมุนไพรหรือว่าวัตถุดิบต่างๆที่ใช้ คือมันทำให้รสชาติมันต่างกับไก่งวงใน Thanksgiving เช่น stuffing มันคนละรสชาติเลย แต่มันอร่อยไม่แพ้ stuffing ในวัน Thanksgiving อ่ะอันนี้เป็นไก่อะไรผมยังไม่รู้ว่าหน้าตาของไก่มัน
กินนี่ฟาวครับไก่ต๊อก
อ๋อเอา guinea fowl
คือสรุปเนี่ยมึงมาแดกเหล้ากันล้วนเลยใช่ไหมมึงไม่รู้ที่อะไรเกี่ยวกับรายการกูเลยขอบคุณครับโอเคอ่าพี่แอลไหนๆพี่แอลนี่ก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่อาจจะเริ่มเห็นบ่อยขึ้นเพราะว่าผมเริ่มขี้เกียจทำอาหารเองก็จะใช้ทีมงานพนักงานบุคลากรนิชดาธานีมาช่วยทำครับเวลานี้มาเห็นอาหารแบบนี้รู้สึกยังไงเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับแบบได้เห็นเมนูนี้มั่ง
อ่ะลองกินดีกว่าเนี่ยยังไม่เคยรู้เลย
ก็เห็นแล้วก็หิวทันทีเลยครับ
นึกนึกถึงบ้านไหมนึกถึงบ้านไหม
นึกถึงใช่นึกถึงบ้านเลยครับเห็นแล้วเห็นเมนูอย่างเแล้วแบบก็ได้นานๆได้กินทีครับก็อร่อยมาก
แล้วเป็นไงพี่พลอยประสบการณ์วันนี้กับการมานั่งรอนานๆแล้วก็กินเหล้าแล้วก็ไปเดินเก็บผักแล้วก็มาทำเมนูนี่ไงอ่ะ
ดีมากค่ะมึนดีค่ะ
<laughs> โอ้ยเสียงพี่กูมาแล้วว่ะต่อต่อเทปนี้เพิ่งจบนะต่อเทปนี้อีกสักชั่วโมงนึงกำลังดีอ่ะ
ไม่ เราชอบสวนตั้มมากแปลงผักที่ตั้มปลูกอ่ะมันมีอะไรดีแล้วมันมีอะไรที่มันน่าจะทำได้มากกว่านั้นเยอะมันน่าตื่นเต้นแล้วมันอยู่ใจกลางกรุงอ่ะซึ่งมันเหมือนคล้ายๆไก่ตัวเนี้ยที่เราไปจับมันมาคนอาจจะมองว่าเราโหดร้ายจริงๆเราไม่โหดร้ายหรอกเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเดินไปซูเปอร์ข้างบ้านคุณมันก็มีไก่เป็นตัวนอนตายอยู่แล้วมันต่างกันตรงที่แบบฆ่าโดยไม่มีจุดมุ่งหมายอันนั้นน่ะโหดกว่าอีก
อืม อ่า อืม
อันเนี้ยเดี๋ยวหมดแน่นอนอยาก
ใช่ครับก็อันนี้ผมขออนุญาตก็พูดปิดท้ายนิดนึงแล้วกันว่าสำหรับผมเนี่ยในเทปนี้สิ่งที่อยากนำเสนอเนี่ยก็คือเรื่องราวของ traceability นะครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือการรู้ที่มาที่ไปเรียกว่าทำงานในสายอาหารเหมือนกันเนี่ยอาจจะอยู่โรงแรมอยู่ที่ไหนมาก็ตามแต่ถ้าคุณทำงานในกรุงเทพหลายครั้งเนี่ยคุณอาจจะได้ลืมไปว่าสิ่งพวกนี้เขามีที่มาที่ไปมากกว่าเขาไม่ได้มาถึงก็แบบบรรจุภัณฑ์ห่อพลาสติกมาวางขายในซูเปอร์ทันทีแล้วผมคิดว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะส่วนตัวสอนทีมงานแล้วก็สอนลูกหลานผมต่อไปให้ได้เข้าใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นลองเห็นที่มาที่ไปบ้างแล้วคุณจะเห็นมูลค่ามันมากขึ้นตอนนี้ไก่ตัวนี้ผมบอกเลยวันนี้กินเป็นกับแกล้มผมไม่ให้เหลือสักส่วนแน่นอนชีวิตนี้ที่เสียไปเนี่ยผมให้ทีมงานเลี้ยงมาผมเห็นหน้าเขามาเรื่อยๆเนี่ยผมจะไม่ให้เขาตายฟรีแน่นอนเพราะการที่ได้ใช้ชอบไอเดียที่พี่ปาล์มกับพี่พลอยนำเสนอมามากๆก็คือการเอาดินเอาโคลนมาพอกมาประกอบการใช้
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่พี่พลอยครับ
นี่พี่ปาล์มเอาเครดิตคนเดียวด้วยแล้วพี่พลอยที่คิดเอาสมุนไพรต่างๆมาใช้เพราะนี่แหละผมว่ามันทำให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นดังนั้นถ้าคุณได้ออกไปหาประสบการณ์คนชอบถามว่าทำไมสาระตั้มมีความรู้แบบกิน
หอมนะ
Google ไปหรือเปล่าความเป็นจริงเนี่ยคือเพราะผมอะ <coughs> ชอบในการแสวงหาประสบการณ์แบบนี้นะครับกับการหารสชาติใหม่ๆวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณพี่พลอยที่ช่วยมารังสรรค์เมนูนี้ขอบคุณพี่ปาล์มสำหรับไอเดียขอบคุณคริสที่มาช่วยกินข้าวเฉยๆนะครับขอบคุณแอลแล้วก็เชฟโจ้ที่หนีกลับบ้านโดยไม่บอกและทีมงานที่แม่งนั่งอู้เล่นตี
ก็ ได้เลยค่ะ
อาร์ โอ วี ตีหาเหวอะไรกันเยอะแยะ
น้องเขาเหนื่อยแล้ว
นะครับเทปเบาๆก็กันก็หวังว่าจะพอมีประโยชน์บ้างใครเดี๋ยวเราขึ้นสูตรไว้ให้คร่าวๆไม่รู้จะได้เหมือนเป๊ะไหมนะครับลองไปทำดูแล้วกันแล้วก็ใครลองทำแล้วก็มาคอมเมนต์มาแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ให้ทุกคนฝากขายของอะไรไหมพลอยโฮมเมด
พลอยโฮมเมดค่ะเข้าไปดูได้เลยไม่อยากขายของมากเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะช่องนี้ น่ะของกินดีมันต้องมีอยู่จริงอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลอยโฮมเมดกากหมูกากไก่จากธรรมชาติเหมือนกันนะครับ
ใช่กากหมูกากไก่
ทำโดยคนเมา <laughs> แต่งานดีอร่อยจริงๆ
มันกุ้งมันปูได้หมด
ฮะ เพลงใหม่
เพลงใหม่ครับ ฝากเพลงใหม่ชื่อยิ้มนะครับผมของ
มายัง
Instinct เพราะแน่นอนสุดยอด คนแต่งเก่งมาก
แล้วเขาจะนัดคุณไปยิ้มด้วยกันเอ้ย
โอเคเรากินข้าวต่อดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ
เย
สวัสดีครับ
้
สวัสดีค่ะ
Cheers
เอา